สวัสดีครับ กลับมาพบกับไบค์บายเคอีกแล้วนะครับ วันนี้ไบค์บายเคก็อยู่กับเจ้าตัว Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาชี้เป้านะ เจ้าตัวกันดีดนะครับ ที่อยู่ในอยู่ในจอนี่แหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำคลิปไปเนาะเฮ้ยมีคนสนใจเยอะด้วย ถามว่าสั่งมาจากที่ไหนทำมาจากที่ไหนเนาะเดี๋ยววันนี้ไบค์บายเคจะมาชี้เป้านะว่าสั่งจากที่ไหนแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งเองได้ไหมนะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเนาะแต่ก่อนที่จะไปดูกันก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะ หรือว่าเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์กดติดตามเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของไบค์บายเคไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวกันดีดตัวนี้นะครับอืมต้องต้องต้องเท้าความจากการรับรถมาครั้งแรกก่อน รับรถมาครั้งแรกนะ บอกก่อนนะว่า รู้สึกแปลกใจมาก ถามว่าทำไมถึงรู้สึกแปลกใจใช่ไหม เฮ้ย Forza ราคาเกือบสองแสน ไม่ใส่กันดีดมาให้เฮ้ยเรารู้สึก เรารู้สึกแบบเฮ้ยทำไมไม่ใส่มาให้เนาะพอเราพอไม่ใส่มาใช่ไหมตรงเนี้ยมันโล่งไปเลย แล้วทีเนี้ยมันโล่งอะไรเกิดขึ้นครับหนึ่งเลยเรื่องของความสวยงามไม่ได้นะครับสองก็คือในจังหวะที่เราขับอ่ามันอาจจะไม่ถึงกับ อาจจะไม่ถึงกับขับลุยฝนหรอกแค่ขับธรรมดาเนี่ย เชื่อไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยเละไปหมดเลยนะครับเนาะก็เลยหากันดีดมาใส่เนาะก็ก็หาจากทางหลายมาหลายๆร้านนั่นแหละครับ แต่ว่าอันเนี้ย สั่งมาจากทาง Shopee นะซึ่งเดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่างด้วยแล้วกันนะครับ ว่าสั่งมาจากร้านไหนเนาะแต่บอกก่อนนะว่าเอ่อตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเป็นงานเทพเป็นงานแท้เอ่อเหมือนกับร้านดังๆที่เขา ที่เขามีขายกันน่ะนะอันนี้อันนี้เรียนตามตรงเลยเพราะว่าเราเราใส่อันนี้เข้าไปอ่ะมัน เอาตรงๆเนาะรถคันเนี้ยไบค์บายเคอ่ะ ในเรื่องของการแต่งการอะไรเนี่ยเออคือคือเราหลุดพ้นจากคำว่าทุกอย่างมันต้องสุดทุกอย่างมันต้องดีที่สุดทุกอย่างมันต้องพรีเมียมไปแล้วแหละเนาะเราเรามองถึงเรื่องของการใช้งานนะก็เลยสั่งมานะราคาค่าตัวของเจ้าตัวกันดีดตัวนี้นะราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะสี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสี่หรือว่าสี่ร้อยเก้าสิบห้านี่แหละเอาเป็นว่าไม่เกินห้าร้อยก็แล้วกันแต่ว่ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ซึ่งหน้าตารูปร่างเขาจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับมันจะเป็นลาย เรียกว่าลาย Kevlar ก็ได้นะเป็นประมาณนี้แหละแต่ว่ามันเป็นดำด้านนะมันมันจะไม่ได้เงาเนาะแต่ว่าถ้าใครชอบอ่าตัวแบบ ถ้าอยากให้มันเงาอ่ะก็แนะนำว่าให้ซื้อแลกเกอร์มาเคลือบก็จะสวยขึ้นนะแต่ว่าเนื่องจากว่าคันเนี้ยรถน่ะมันเป็นดำด้านเนาะอ่าไบไบเคก็อยากจะให้มันเป็นออกแนวดำด้านต่อไปนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใส่เจ้าตัวแลกเกอร์เคลือบเข้าไปนะครับสำหรับการติดตั้งนะจริงๆแล้วเนี่ยการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายนะง่ายเลยแหละในกรณีที่คนมีอุปกรณ์ครบนะครับเนาะก็เดี๋ยววนไปดูทางนู้นดีกว่านะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ มันจะมีอ่าน็อตที่ใช้ในการติดตั้งอยู่สองตัวนะ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับใน ที่เราสั่งมาจากทาง Shopee อ่ะมันก็จะมีกันดีดนะครับแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกด้านล่างนะครับแล้วก็มีน็อตตัวนี้แหละที่ใช้ในการขันยึดนะครับซึ่ง สิ่งที่เจอนะคือตรงเนี้ย มันไม่มีมันไม่ได้เจาะรูมาให้แต่ว่ามันจะทำเป็นแท่นนะครับ มันจะมันจะทำเป็นแท่นมันจะทำเป็นแท่นสี่เหลี่ยมมาให้นะครับบางคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยเราเราต้องเจาะกรองอากาศหรือเปล่าไม่ได้เจาะกรองอากาศนะคือไม่ได้เจาะยึดเข้าไปในกรองอากาศนะคือมันเหมือนกับว่า ไอ้ตัว ไอ้ตัววัสดุตรงนี้นะครับเขาทำเขาทำปีกออกไปอ่ะมันจะมีปีกเป็นสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย คือเอาง่ายๆอ่ะมันมีปีกไว้สำหรับติดตั้งกันดีดเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่ารถที่นำมาขายในไทยอ่ะมันไม่มีการติดตั้งกันดีดมาให้แต่ว่ามีมีที่ยึดสำหรับ ติดตั้งกันดีดแต่สิ่งที่เราจะต้องทำต่อมาคือเรื่องของการเจาะรูนะครับก็การเจาะรูนะอืม มันจะมีอยู่สองกรณีนะกรณีแรกก็คือ เราต้องอ่ารื้อเจ้าตัวเอาง่ายๆอ่ะถอด ถอด U-box ออกนะครับถอด U-box ของตัวรถออกแล้วก็ใช้สว่านนะครับเจาะลงมาที่สองรูตรงนี้นะครับหนึ่ง สองนะครับหรือว่าใช้อีกวิธีหนึ่งแต่ว่าไบบายเคใช้อีกวิธี อีกวิธีหนึ่งนะคือวิธีที่ ใช้เอ่อเหล็กลนไฟนะครับก็เอาเหล็กเอาเหล็กกลมนี่แหละครับเหล็กเหล็กกลมเลยลนไฟนะครับลนไฟแล้วก็เอามาจี้ลงที่รูนะครับก็พอเหล็กร้อนนะครับมาเจอกับพลาสติกใช่ไหมครับมันก็จะ มันก็จะร้อนแล้วก็มันก็จะเป็นรูนั่นแหละนะครับถามว่าทำไมถึงอ่าไม่ไม่แกะ U-box ออกใช่ไหมเนื่องจากว่าเอาง่ายๆนะขี้เกียจแกะนะครับขี้เกียจแกะก็เลยใช้วิธีเอาเหล็กลนไฟแล้วก็เจาะเป็นรูสองรูนะครับพอเจาะเป็นรูสองรูได้เสร็จปั๊บใช่ไหมครับเราก็เอาตัวกิ๊บล็อกนะครับ มาใส่เข้าไปแล้วก็ขันเจ้าตัวน็อตเนี่ยครับติดตั้งเข้าไปนะครับซึ่งการติดตั้งเนี่ยบอกเลยว่า แข็งแรงนะแน่นหนาเลยนะครับแข็งแรงแน่นหนาเลยเพราะว่ามันยึดสองตัวอยู่แล้วนะครับใครที่กังวลว่าเฮ้ยมันมันเจาะเข้ากับเจ้าตัว กรองอากาศของเราหรือเปล่ามันไม่ได้เจาะเข้ากรองอากาศนะ บอกเลยว่าไม่ได้เจาะเข้ากรองอากาศแต่ว่ามันจะเจาะลงไปในจุดที่ มันมีหูยึดมาให้นะครับมันมีหูยึดมาให้แต่ว่าสำหรับคนที่ใส่เป็นโชคอ่าเป็นโชคที่เป็นสปริงใหญ่แบบนี้นะอย่างไบบายเคใส่เป็นของ Profender เนี่ย ให้ระวังตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามัน มันไม่ใช่งานแบบงานแท้งานเทพอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ถ้าในกรณีที่เป็นสปริงเดิมอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าถ้าเป็นสปริงของอ่าโชคที่เราซื้อมาใส่ใช่ไหม สปริงอ่ะมันจะใหญ่มันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับความโตของสปริงมันจะใหญ่กว่าเดิมเราจะเจอปัญหาตรงนี้นะครับ ดูนี่นะเห็นไหม อันเนี้ย มันจะเจอปัญหาว่าไอ้ตัวปีกของกันดีดเนี่ยครับ มันจะถูกับเจ้าตัวเอ่อ ตัวสปริงของโชคนั่นเองเพราะว่ามันโตกว่าสปริงเดิมนะครับไบบายคีก็ใช้วิธีเอาคัตเตอร์เนี่ยครับเว้าไปนะครับเว้าไป ก็ถามว่ามันสวยงามไหมมันก็ไม่ได้สวยงามอะไรหรอกครับแต่ว่าเออพอมองจากด้านนอกนะมันก็ไม่มีใครเห็นแล้วครับก็คงจะไม่มีใครมาก้มดูเนาะเฮ้ย รถคันนี้ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีดกันหน่อยดีกว่าว่า เขามีการเว้าหรือเปล่าอันนี้ก็เว้าหลบนะอันนี้เว้าเว้าตามหน้างานจริงเลยนะครับเว้าตามหน้างานจริงเลยถ้าใครซื้อเจ้าตัวเนี้ยมาติดตั้งก็ระวังตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคือตรงนี้นะครับ นี่นะ อันเนี้ยจริงๆแล้วบายบายเคซื้อกันดีดมาสองตัวนะตัวแรกอ่ะมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันสั้น มันจะมานั่งตรงนี้นะเห็นไหม swing arm เนี่ยเป็นรอยเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้นะครับมันจะไม่นั่งตรงนี้ มันจะลงไปลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีมันมีโอกาสที่จะถูอ่ะครับมันมีโอกาสที่จะถู ด้านข้างของ swing arm นะแต่ว่าถ้าใครซีเรียสหน่อยก็หาเจ้าตัวกาวกาวสองหน้านะครับมาติดยึดให้มัน ให้มันยึดแน่นก็ได้นะครับแต่ว่ารอยที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยไม่ไม่ใช่กันดีดของตัวนี้นะคือกันดีดของตัวก่อนหน้านี้ที่มันที่มันที่มันนั่งบ่ามาตรงนี้แล้วก็ทำให้เกิดรอยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองหามาใส่ดูได้นะเพราะว่าใส่แล้วเออไบบายเคว่าใส่แล้วมันดูดีนะเพราะว่ามันดูเต็มขึ้นมันดูสวยขึ้นนะครับแล้วก็ประโยชน์การใช้งานเนี่ยมันก็เอ่อมันเห็นผลชัดนะครับว่าเออรถเรามันมันไม่ได้สกปรกเหมือนตอนที่ยังไม่ใส่กันดีดนะครับเนาะถ้าใครสนใจก็ตามลิงก์นะครับตามลิงก์ที่บายบายเคใส่ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ